อ่าใครจะตายบอกนะจ๊ะ ขอได้อวดหน่อยเหอะ โอ้ ตรานี่ไม่เคยจะขยับเขยื้อนเลยฮะ เอาละรอบนี้เราจะเล่นตัวอะไรดี ขอดูทีมก่อนแล้วกัน อ่า Invoker อยู่ฝั่งเรา Juggernaut ฉันดูก่อนนะว่าทีมเรามี stun บ้างไหม เราต้องหาตัวที่เป็น stun หมู่
Ten seconds remaining.
มา ฉันเล่นเซนทอร์ก็ได้
Five seconds remaining.
เป็นแทงให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันฝั่งนู้นมีสลาด้า โอ้โห โดนรถเกาะสิอย่างเงี้ย ตายละกลายเป็นบัวกิ๊กก๊อกเลยทีนี้ เราควรเป็นตัว offlane ใช่ไหมวันนี้จะเชื่อใครดี อันนี้ออกของ basic คล้ายๆเราเลย เฮ้ย เมื่อกี้เป็นผู้หญิงดิ อยู่ไหน เนี่ยเหรอ เราเชื่อหญิงเนี่ย เอาละหญิงเขาเล่นอย่างเงี้ยออกกระทากุ๊กกุ๊กเลยเหรอ ไม่เอาอะ หญิงแท้หรือหญิง เอ ไอ วะเนี่ย
Prepare for battle.
มาดูคู่มือซิฉันควรจะเชื่อใครดี มานาสักสองขวดเหมือนเดิม <laughs> มันก็มุกเดิมนี่หว่า <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่ ฝั่งนู้นเขามี Invoker จะเปิดเลยเหรอ ฝั่งนู้นมี stun นี่หนึ่งสลาด้า stun ไอ้ Juggernaut สวยงามมาหลามแท้และตะลึง เฮ้ย ดรอ อีกสักทีได้ไหมเออ เพื่อน ข้างบนอ่ะเห็นไหม ลาซอจิ้มสิ โอ้ย ไม่ทันอ่ะ stun cooldown อยู่ นี่ ไม่ต้องเลย เพราะกู stun ไปแล้ว มึงดู replay ได้ <laughs> ดูได้ที่ช่องนี้ skill สามน่าต้อง up หลังๆอะมั้งเพราะแรกๆ มันก็คงตีไม่แรงเท่าไหร่หรอก มันไม่น่ามีผลอะไรเท่าไหร่ up สองเท่าไหร่ เฮ้ย เก่งกันไปแล้วนะสลาดา เดี๋ยวเวลสามปุ๊บขอทุบสักทีแล้วกัน เพื่อเป็นสิริมงคล ไม่ถัดไอ้ จะถอยหลังก็ไม่บอกกันเลยแล้วลาซอยเราก็นึกว่าจะสู้ วิ่งว้าวมาก เอ้ย เฮ้ยแอเรียการสตาร์ทมันรู้สึกจะเบา น้อยนิดเดียวเองนะ โดนสลาด้าเล่นนะเฮ้ย ตุบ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  ไม่ทัน น่าจะมีหวานสินะตรงนี้ น่าไม่พกหวานเหรอหรือนาทีฉันอีกแล้ว สักอันหนึ่งแล้วกัน เรารวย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  ไอ้แล้วก็เข้าไปสักไกล นี่รอบนี้โดนแน่นอนกลัว กลับมากลับมากลับมา ชัวร์ มันมีจริงด้วย มีวานแถวนี้ มันต้องปาดทางไหนนะถึงจะถูก เนี่ยเหรอ โอ้เพียบเลย เออ ตีคนสิถึงจะถูกไปตีทำไมหวานน่ะ โอ้เราจะ อะไร คิดว่าฉันกลัวเหรอฮะฉันมีสำรองเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นดรอนเจอร์ ลา ลาโซ ไปไหนลาโซลาโซหลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ลาโซ ไปไหนอะลาโซลูกรัก อย่าบอกนะว่าไปเติมมานานแล้วก็จะกลับอ่ะ นี่ก็มีไม่ใช้อ่ะเพื่อน หรือนายจะปล่อยให้เราแข็งแกร่งก่อน โอ้ เออขู่ไปก่อนขู่ไปก่อนเพื่อน เฮ้ยมีคนมาปักหวานแถวนี้เพื่อน ได้นะ เสียดายจริง แล้วก็สตัน เอาละขอเอาสักหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย กุกกิ๊กกุกกิ๊ก แปะโอ้โหตรงหน้า โถ่เอ้ยรัสซอเอาเลย เสียดายจังไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร สำรองเยอะสำรองเยอะ แล้วทำไมอ้าวทำไมจักรนอมาเนี่ย เฮ้ยระดับจักรนอเนี่ยนะ ไม่น่าโค้งไกลเลยกู เยี่ยมสวยงามเพื่อน จุดออกมาคือดรอนเจอร์อยู่ตอนนี้ ว่าแต่ทำไมนายไปทาง พอแล้วพอแล้วพอแล้วรัสเซอร์ แม่ เสียดายจริงๆดาวนานไปหน่อย สตันสตันช้าไปหน่อย <laughs> แล้วมานี่ทำไมอ่ะ ทำไมนายไม่ไป หรือนั่นมาหน้าที่เราเหรอ อ่าหน้าที่เราก็หน้าที่เรา โอเคเราเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วเรามาอยู่ตรงนี้แทน สูดผ่ามันเลย กุบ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  เฮ้ยเห็นไหมได้แล้วอยากจะเคลว อย่างน้อยยิงกูก็โดน สะท้อนหน่อยละกันนะ damage เนี่ย พวกเราก็คงต้องรับหน้าที่กันป้อมไว้ก่อนแหละช่วงนี้ ให้ด้านบนเขาจัดการเรา อ่าใครจะตายบอกนะเจ๊ กระแทกเลยกระแทกกระแทกมัน กระแทกจริงๆ โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย กดเกราะเฮ้ยกดทุกอย่าง อ๋อกูจะตายเอง <laughs> ไม่ใช่ใครจะตายกูเนี่ยแหละจะตาย กูจะตายเอง แหมใครตายบอกนะจ๊ะ แวนการ์ดใช่ไหมแวนการ์ด อะไรอะไรก็ต้องแวนการ์ดอย่างนั้นแหละ ทำไมไม่คลิกแวนการ์ดทีเดียวก็ไม่รู้ กุ๊ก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  จุยอ๋อฉันโดน skill นี้เองไม่นานหละฉันถึงเดินถอยหลังกลับ อะไรนะเจ้าเหรอ นายพูดอะไรนายไม่เกรงใจฉันบ้างเลยเฮ้ย ไม่เด่น
Your bottom tower is under attack.
เลือกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะจะเอาใครดี ลังเลอยากได้ทั้งสองคนเลย <laughs> ออกแนวโลภแล้วเด้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แข็ง อยู่ๆเจอเธอก็แข็ง อ๋อตัวนี้มันมี skill stun เฮ้ย เราลืมนึกถึงนายเลยนายมี skill stun ไหนนี่ ป้อมแต่แตกเอานะเพื่อนตอนนี้ ดีนาได้ไหมอ่ะ เออ กล้าดีไงมัน ไปดีนายได้นี่ เพื่อน โอ เค
Your bottom tower has been denied.
หมุนสิจักรน็อตรออะไรล่ะ มีหวานไหมมีหวานใช่ไหม แต่วะ เฮ้ยมึงไม่เอาหวานสีฟ้ามาล่ะไอ้เวน มึงสีเหลืองมาทำไม นี่มึงจะไม่ โอ้โหมึงนี่มาไม่ลงทุนนะซะเลยมึงมาถึงจอกอะไรเนี่ยทำไมมึงออกของหนักจังวะ <laughs> ว่าช่องนี้ออกหนักอะไรเองนี่หนักกว่าช่องนี้กันเนี่ย โอ้หวานสีฟ้าก็เยอะแยะ ซื้อมาหน่อยก็ได้ นั่นไง โอ้ เฮ้ยมึงปักหวานเป็นไหมเนี่ย จบเลยเห็นไหมใครเขาสั่งเขาสอนให้มึงปักเหลืองอย่างเดียวฮะ ลืมฟ้าได้ยังไง ว่าไงเพื่อนสนใจจะมากันไหม เอาเลยล่ะเสือกระทืบมันกระทืบมัน สวยงามเพื่อน มาแล้ววัวข้าง ว้านี่ไม่ได้อินโวเกอร์นี่แย่เลยนะเนี่ย <laughs> เอาตี ดิ
Your middle tower is under attack.
เอ อนี่แหละ การปักหวาน โอ้โห เฮ้ยจักรนอสมันน่าถึงตายล่ะ เฮ้ยผมว่ามานานหมดละมานานหมดละ ตัวนี้มีข้อดีดาบบิงเหรอโอ้ย กุ๊ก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 โอ้ยโอ้ยรัสเซอร์ เฮ้ยเขามีมีดบิงแล้วเหรอ เฮ้ยมันเก็บมันเก็บเงินดีท่าอะไรวะได้มีดบิงละ ยิงมาเลยเฮ้ย Invoker โดนล็อกเหรอ ตัวนั้นมี skill จับเหรอ
Your middle tower is under attack.
อะไรของจักรนอตเขาวะ มันแล้วสุดหล่อมันแล้ว
Your middle tower is under attack.
อะไรของจักรนอตนะ โอ้ย skill ชิงโอ้ยแข็งแข็งอยู่ๆก็แข็ง
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen.
โอ้ยจะเอาทุกอย่าง อ้าวไอเวน <laughs> นี่มันจะกระนอนสายไหนวะเนี่ย หรือจริงๆมันเล่นกันอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เห็นไม่เคยเล่นกันอย่างนี้เลยนะ โอ้ยแข็งอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวโดนมีดบิง อ่ะกูได้อะไรอ่ะดอเรนเจอร์ตายอ่ะ เฮ้ยเพื่อนไกลไปเพื่อน <laughs> อีพวกเกิดไกลไป อือหือ เฮ้ย พระเอกมาแล้วไม่น่าเชื่อ พระเอกราโซ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆ พวกนายเนี่ยสุดยอดเลยเดี๋ยวเรามีบิงเขาก่อน <laughs> ใครว่าป้อมกลาง
Is under attack.
จริงๆ skill ดูดเนี่ยมันน่าจะดูดก่อนนะ โอ้ยว้าว ทำไมการยกตีนี่มันเลยตลอดเลยวะ เฮ้ย อยากให้แบบปรับอะครับ กดปุ๊บกระทืบปั๊บกดปุ๊บแม่งกว่าจะยกตีนอีก
Your middle tower is under attack.
โอ้โห เอาตัวสิบนะเอาตัวเวลสิบดีมากเลย โอ้โหจะตายแล้วดูดิ มันจะตายแล้วเชียว Invoker ครับทำไงต่อครับโอ้โห
Your middle tower is under attack.
เซ็งอ่ะโอ้ยไมเดนตายแล้วโอเคเขายังเชื่ออ๋อตัวนี้มันมี skill จับด้วย skill นี้มันใช้กับเลือดเราหรือเปล่าวะ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมของคุณเมื่อ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายเซนทอร์ อะไรกูพูดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่อง อันนี้ไม่ไม่ต้องใช้ละ อีกนิดนึงอีกสองร้อย ในมิดบิง เดี๋ยวซ้อม stun สิ stun ประมาณวิกว่าๆกว่าจะ stun แล้วต้องกะระยะได้เนี่ย พอได้ละ เดี๋ยวกันเนาะนายไม่ช่วยเพื่อนเราเพื่อน เนิร์ดสิไอ้ไม่เนิร์ด โอ้โหสุดยอด รถแข็งอ่ะรถแข็ง ไม่ทันเหรอ เอาเอาเลยยกให้อยากฆ่าก็ฆ่ากันไป เพียบเลยเวน
The enemy's bottom tower has fallen.
ไม่เมียวอ่ะเห็นเลือดตัวเองแล้วเหมือนจะไปล่อเป้าอะไรก็ไม่รู้ไปดีกว่าเพื่อน โอ้พี่ชายสุดยอด ได้ต่อแล้วพี่ชาย โอ้สุดยอด พลังแห่งอินโวเกอร์ หมดเพื่อนหมดมานานนะหมดแล้ว อ๋อมันมีคาถาอ๋อมันใช้คาถานี้เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนี่นะ เดี๋ยวเบดเมลเบดเมล นี่แหละค่าเบดเมลกู โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมมันโหดอย่างนี้เนี่ย เฮ้ยอยากได้เซนทอร์บิงบ็อกดีไหม ต้องเอาตัวบางๆก่อนตอนเนี้ย เฮ้ยนี่ไงบางๆเนี่ย ว้ากึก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 กระทืบกระทืบ อะไรมันจะไวกว่าตีนวัวอีกฮะ ใจเย็นนะพี่มานาวหมดแล้ว ขอวิชาร์จมานาวสักแป๊บหนึ่ง ลาซอนน่าจะออกแบ็คคิงบาร์ด้วยนะอ๋อไม่แน่น่าจะออกออกแล้วสิ ไม่มีตังซื้อ ไม่มีตังซื้อ เราส่องไว้ให้แล้วเพื่อนเราส่องไว้ให้แล้ว สุดยอดแล้วก็เพื่อนตายถูกต้องเราต้องทำงั้นแหละถูกต้องแล้ว ถอยมาเลยเพื่อน ควายป่ามาช่วยเรา พวกนายจะไปยังไงต่อ โอ้ยมันขังควายป่าไว้ให้ตายเถอะ วิ่งไปเลยเพื่อน เร็วเร็ว มีดีที่มีควายสรุปจะเป็นกระทิงหรือจะเป็นควายนะ บางวันก็เป็นกระทิงนะบางวันก็จะเป็นควาย มีสตันมาเพื่อนถ้านายมีสตันจะดีมากเลยนะ นี่การสตันที่แท้จริงต้องอย่างนี้เพื่อน โอ้ยเฮ้ยอย่าขวางสิเออ เพิ่มค่า เฮ้ยมันมี skill ดูดเลือดด้วยเหรอเมื่อกี้ ควรออกตีนก่อนนะ <laughs> นะควรออกตีนก่อน ดูดิมีใครไหมมีทุกคนเขาออกตีนกันหมดเลยให้ตายเถอะ อันนี้มันต้องกดใช้อ่ะ ไม่กดใช้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมาช่วยผมไหมเพื่อน โอ้โห โดนใบมาดีให้ตายเถอะ เกือบจะใช้ skill สองได้แล้วเชียว อ๋อฟื้นฟูเลือด โอ้โหดูมันสับ มันสับไม่เกรงใจ ดูมันสับ เฮ้ยเสียหนึ่งได้สี่นะโอเค คนกำลังจะซื้อกินเลยนี่ตายซื้อแล้วด้วย คือต้องคอยช่วยเพื่อน <laughs> ถ้าจะวิ่งก็วิ่งนะเพื่อน พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้ว เรียบร้อย นี่เราต้องหัดดีนายต้องหัดกดบ้าง skill อะ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรวะ เราอยู่คู่กันเราจะเป็นคู่กันตลอดไป มีใครจะเล่นไหมเช็คก่อน ไม่ดีนะเพื่อน มีขาดตัวแท่งอยู่นะ แต่นั้นมีหวานเหรอเดี๋ยวไงไปกลัวสิไม่เอาไม่เอาไม่สู้ ไม่สู้ก็ไม่อ้ายทำไมเดินไม่ได้เลยวะ เฮ้ย <laughs> โอ้รอดเลยเหอะ <laughs> ขอได้อวดหน่อยเหอะ เราดันทางนี้ดีกว่า ว้ายไม่ทันนะเพื่อน วิ่งแล้วกูวิ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ ใครใช้ skill สะท้อนเลยสะท้อนตายนะมึงสะท้อนตายนะเว้ยเออกูเบียงกันแหละไปแล้ว อินวอล์กเกอร์ <laughs> ทำไมไม่เอาตัวนี้เราเฮ้ย
The enemy's bottom tower has fallen.
คิดถูกหรือเปล่าว่าเอาขวาน ไอ้ไม่ดาบดูดเลือดเนี่ย แทนที่จะเอาเกาะเนาะ ลืมดูอ่ะเดินแบบว่า ผ่าน <laughs> ผ่านทุกบอมเลยได้ เพื่อช่วยทีมอ่ะกูเดินผ่านได้ทุกอย่างอ่ะ ดงระเบิดก๊อบบี้ยังเดินมาแล้ว เราต้องเก็บพวกสายไกลก่อนตอนนี้ปัญหาเราเลย ใครอ่ะด้านบน อ๋ออยู่ข้างบนฮะ โอ้โหสับตีนแตก ไปเลยแม่ผมรู้พี่ชอบเดินโอ้ยพี่เดินเต็มที่ ผมวิ่งจากข้างล่างเพื่อมาหาพี่โดยเฉพาะเลยนะเนี่ย ว่าแต่พี่ไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ขอโทษนะพี่ผมขอโทษ อย่าทำฉันเลย โอ้ย ได้ดอนไม่ได้ดอนเรนเจอร์เลยเหรอ เฮ้ยฉันนึกว่านายได้ดอนเรนเจอร์สิฉันถึงปล่อยไปเนี่ย โอ้ถ้ารู้ว่านายไม่ได้ป่านนี้ตีดอนเจอร์เองแล้ว
The enemy's bottom barracks
แล้วก็ใจดีนะเนี่ย เห็นเพื่อนวิ่งไปเหมือนอยากคิวเลยไป support ได้เต็มที่ ใจเย็นสลาด้าอันนี้คือขู่ใช่ไหม พวกนี้มันไปโดยไม่สนใจพวกเราเลยฮะ นายมีเบสแมวไหมเพื่อนนายควรจะพบ โอ้ เรียบร้อยได้แล้ว ป้อมก็ป้อมเพื่อน เขาบอกให้เอาป้อมไปเพื่อนตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่เห็นไหมน่ะตีอยู่ <laughs> ตีป้อมแล้ววิ่งหนีให้ตายเถอะ นี่แหละหน้าที่ของเรา เฮ้ย เอ้า skill skill ด่วน ไปแล้ว มันยิงจนตายอ่ะ <laughs> ใครกะ What do you mean ทำอะไรกัน กูต้องวิ่งมาหาเพื่อนอีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้สุดยอดอะทำได้ไงวิ่งถอยหลังอะ <laughs> อ่ายิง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 อยากยิงก็ยิง โอ๊ยอะไรกันแน่เดี๋ยวพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย ไปแล้วเฮ้ยโหเลือดเด้งเร็วมากให้ตายเถอะตกใจ หรือจริงๆมันไม่เสียเลือดเลยวะ ไม่มีใครกล้าเข้าพวกเราแล้ว พวกเราถึก พวกเราเจ๋ง เปิดหนาไว้หน่อยช่วงนี้เอาพวกเราทำอะไรกันนะก็ทำไป ปรากฏได้ทุก skill ละ เน้นชนะครับ ยอดสุดยอดเรากดไลค์กดแชร์ให้พวกนายพวกนายเก่งกันมาก วันนี้นายยังไม่มียศเลยเนี่ยนะไม่มียศเก่งขนาดนี้เลยเหรอ นี่ปิดยศกูได้ไม่ได้ <laughs> กดไลค์ตัวเองไม่ได้ <laughs> โอเคครับ อี พี นี้ต้องจบไปแค่นี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายสวัสดีครับ